ชีตอ่ะ PU อ่ะ PU โฟมอ่ะพอเราปูมันอ่ะแล้วบางทีเราเหนื่อยอ่ะแล้วก็ชงคาปูชิโน่กินได้ใช่ป่ะคาปูชิโน่เย่เย่เรากินไปคาปูชิโน่น้ำแข็งเย็นๆเนี่ยมาแล้วก็ทอมมี่ก็มือนึงยิงหลังคาไปได้ เออ อย่าตดพอแล้ว แดกได้อย่าตดพอแล้วทอมมี่ เออ
Yeah, <laughs> yeah, really. The peppers went up my nose.
หน้า ขำ
<laughs> Oh, spicy, spicy,
มี spicy นั่นน่ะ spicy
spicy.
ทำ Thailand say เผ็ด
Pet, pet.
เผ็ด
<laughs>
ไอไม่ดูที่เลยนี่ โอ้ นี่ อ๋อ For me
For you.
โอ้ยไม่เป็นไรไม่
Bring it.
เป็น
Oh, you got hamburger.
กูไม่อยากได้บ้านกูเปลือกหอยเต็มแล้วทอมมี่ เออ โอ้ อะไรวะ กูต้องตกใจไหมเนี่ย เออ มันให้ดูอะไรอะ เออโอ้ไม่เอาแล้วทอมมี่ไม่เอาแล้วนะ ยูไม่ต้องส่งให้ฉันแล้วนะอมไปขนาดนั้นแล้วอะ ไม่เอานะไอของฝากนี่ขอไม่รับแล้วกัน เออทอมมี่
Yeah.
เออ we not drink นะ we not drink แอลกอฮอล์
Not drink. Yeah, no.
ภาพนี้คือไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมมองทอมมี่ก็คือแบบอ้ายกูเจอคนไม่กินแอลกอฮอล์เหมือนผมละ แต่คือสภาพคนไม่กินแอลกอฮอล์ไม่ใช่หน้าดีอ้าว
Mm.
มึง drink อะไรอยู่เนี่ย
Alcohol. Alcohol.
ทอมมี่มึงทำกูช็อต feel มากเลย